เรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะจำนวนจริงบวก a ที่ทำให้ โจทย์ข้อนี้นะคะ มีค่าเท่าใดนะคะ เราก็จะทำการจัดสมการให้ดูง่ายขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเลขยกกำลังที่มี ฐานเหมือนกันนะคะ คูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะลบ1ส่วน2บวกกับ3ส่วน2นะคะลบ1บวก3ก็เหลือ2ส่วน2นะคะ ก็คือ1เพราะนั้นตรงนี้ก็จะเหลือ a กำลัง1นะคะ บวกกับตัวนี้ 16 ยกกำลังลบ1ส่วน2ซึ่งก็คือ 1 ส่วนรากที่2ของ 16 นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรากที่ 3 ของ 27 นะคะ ส่วนด้วยตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น 5 คูณกับ1ส่วน2เปลี่ยนเป็น 2 ยกกำลัง 3 นะคะ ซึ่งก็คือ 8 นะคะ บวกกับ1ส่วน2กำลัง0มีค่าเป็น 1 1คูณ2ก็เป็น 2 นะคะ เท่ากับ1ส่วน2นะคะ ก็จะได้เป็น a บวกกับตัวนี้ก็ 1 ส่วนด้วยรูท16 ก็คือ 4 นะคะ ก็คือ1ส่วน4ตัวนี้รากที่ 3 ของ 27 ก็คือ 3 นะคะ ส่วนด้วย8 5 40 40 บวก 2 ก็เป็น 42 เท่ากับ1ส่วน2นะคะ ก็ จะได้เท่ากับ ตัวนี้เป็น a บวก3ส่วน4ส่วนด้วย 42 เท่ากับ1ส่วน2ก็จะได้เป็น a บวก3ส่วน4เท่ากับ 42ส่วน2ซึ่งก็คือ 21 นะคะ a ก็จะเป็น 21 ลบ3ส่วน4นะคะ เราก็ ทำส่วนให้เท่ากันก็จะเป็นส่วน 4 นะคะ แล้วก็ 21 คูณ 4 ก็เป็น 4 1 4 4 2 เป็น 8 ลบ 3 ก็จะได้เท่ากับ 81 ส่วน 4 นะคะ ซึ่งก็จะตรงกับช้อย ข้อนี้นะคะ